Attention! Hey boy. Okay. You on my level, then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high.
สวัสดีครับผมบังดุลคนขายรถไถนะครับ พบเจอกับผมครับสำหรับวันนี้ครับวันที่ 12 นะครับมกราคม 2565 ก็พบเจอกับผมคลิปนี้ครับก็ยังเป็นคลิปส่งรถใหม่กันอยู่นะครับก็สำหรับ คลิปนี้วันนี้นะครับผมก็มาเตรียมรถนะครับเพื่อส่งมอบให้กับ พี่สุจิตาโพสีนะครับ พี่สุจิตาโพสีได้ ออกรถนะครับอิเซกิ 42 แรงนะครับ NT 542 นะครับ 42 แรงม้าป้ายแดงกับผมเลยนะครับกับการดาวนะครับ 30% นะครับ กับรถใหม่คันนี้ก็เดี๋ยวผมนะครับ จะเอารถไปส่งพี่สุจิตาโพสีที่หมู่ 9 นะครับ ตำบลปางมะค่าอำเภอขาณุนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับใกล้ๆโชว์รูม ของอิเซกิกำแพงเพชรนี่เองก็เดี๋ยวเอารถขึ้นรถครับไปส่งพี่สุจิตาโพสีกันนะครับไป
ตามมาดอก ไปพี่จะได้รับงาน เอา
ไปครับเดี๋ยวไปส่งรถให้พี่สุจิตาโพสีที่หมู่ 9 นะครับบ้านหนองน้ำแดงนะครับตำบลปางมะค่าอำเภอขาณุจังหวัดกำแพงเพชรกันนะครับ ก็ผมบังดุลนะครับ คนขายรถไถก็มาถึงบ้านพี่สุจิตานะครับ ที่หมู่ 9นะครับตำบลปางมะค่าอำเภอขาณุจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อส่งมอบอิเซกิป้ายแดงนะครับ NT 542นะครับ42 แรงม้าตัวรถใบดันผ่าน4ให้กับพี่สุจิตาโพสีกัน เดี๋ยวเราไปส่งรถให้ พี่สุจิตาครับ
สวัสดีครับดำนะครับ จากบริษัทเซตและแมสซี่เฟอร์กูสันกำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านพี่สุจิตาเรียบร้อยแล้วนะครับบังดุลก็กำลังขับรถลงมานะครับ
ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาอธิบายการใช้ให้กับแฟนพี่ สุจิตาโพสีกันครับ เดี๋ยวผมขอพี่ขึ้นรถทางด้านซ้ายเดี๋ยวผมอธิบายการใช้
เชิญเลยครับ เดี๋ยวพี่เจ๊ไหม
ผมจะเริ่มจาก หน้าไมค์ก่อนนะครับ หน้าไมค์เป็นหน้าไมค์ดิจิตอลตรงนี้เกจน้ำมันมีแบตนะครับนี่มันจะมีความร้อนอยู่ตรงนี้นะครับ ชั่วโมงให้นับเลยจุดมาทางซ้าย นะครับ ให้เลยจุดมาทางซ้ายหลังจุดไปที่เป็นหนึ่งนี้ไม่นับ
ครับผม
ครับผม อันนี้แต่คันเร่งมือนะครับ เกียร์หลักนะครับ safety อยู่ที่2จุดนี้ ถ้า2จุดนี้ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ว่างรถจะสตาร์ทไม่ติด
อ่า
พี่ชายเหยียบคลัตช์ เดินหน้าตรงกลางว่างข้างหลังถอยนะครับ แต่เนี้ยเรายังไม่ได้ใช้ โรตารี่ไม่เป็นไร เราก็จะไปถูกกับมัน อันนี้กระต่ายเต่า ช้าเร็วนะครับ เต่าก็ช้ากระต่ายเร็ว
ตอนนี้บังดุลตอนนี้นะครับบังดุลก็กำลังอธิบาย
อันนี้เป็นขับเคลื่อน 2ล้อ4ล้อครับ กดลงจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อ2เพลาถ้าดึงขึ้นจะเป็นขับเคลื่อนเพลาเดียวขับเคลื่อน2ล้อ เบาะปรับได้อย่างรถยนต์
ครับ
อันนี้เป็น control ใบดัน อันนี้เป็น
อ่า
control ผานนะครับน้ำมันใช้น้ำมัน B7 อย่างเดียว ครับอย่าไปใช้อย่างอื่น แล้วก็50ชั่วโมงแรกสตาร์ททำงานได้เลย ถ้าเรายก control สุดปุ๊บมันจะได้ยินเสียงปั๊ม ไม่ต้องตกใจแล้วก็ตบกลับมานิดนึงครับพอปั๊มมันก็จะมูน้ำมันออก ถ้าเราตบกลับมามันก็ ทำงานปกติเงียบไม่มีเสียง นะครับใช้น้ำมัน B7 50 ชั่วโมงแรกพี่ก็โทรหาผมเลยได้นิดหน่อย สัก40ก็โทรหาก็ได้หรือ60อะไรเงี้ยก็โทรหาได้ครับเดี๋ยวก็จะได้แจ้งช่างเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับโอเค อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับพร้อมใช้งาน
สงสัยตรงไหนก็โทรหาพี่บังดุลครับได้ตลอด
ได้ ครับ เดี๋ยวผมขอล้างมือด้วยนะครับแล้วก็